ก่อนสิไปนั่นเขาก็ต้องหากี่เดือนก่อนเต็มถุงก็เนี่ย
มาท้องขึ้นดิ
ผมไม่ขึ้นแล้ว
ผมตัว เพราะว่ารถก็สีมากวดออกดิ อู้กี่เดือนหลายแล้วคุณ อือไปไป ไปล่าปลาใหญ่กัน ทีมงานขี้กระตึก เว้ย เศร้าๆที่เกาหลีไปหาล่าปลาใหญ่กันครับผม เจอกันที่หนอง มาหอดมาถึงหนอน ไม้เก่าไม้เดิมมันมีหมุงยางไปอีกหลายหลุมอยู่ดิ ถุงปลามาเสียถ่าเลยมาหอดมาถึงกันแล้วหมายเดิม หมายหลุมนี่แหละ ยันดูดิ ยังก็ดังจุ๋มหนวด คือเหรอเนาะอันดีตอดล่นดี ดีดี อู้โต เอาคือว่า ดึงหมุนเอาถือน้องจะเลยดี อ๋อมาแล้วครับผมเตรียมเรียกอู้หมันด้วยเอา ค่อยตกซอยกันครับผม ไหน ดูดิอาศัยในหลุม ลองดูดิ ก็จะกินง่ายจะจานเปียก อืมอยู่ในหลุมนี่ เอา ลองเบิ้งอืมเมนนี่ดี โยนลงใส่เลย เอาสองกันเลยเอาเอาเอา ดึงปึ๊บนี่
แต่ในหลุมเหรอ
เอาในหลุมอีหลีนี่นี่นี่ ปึ๊บเอาหลุด ว่าท่านนี่ครับอืม นี่หลุมเลย ไปแล้วครับผมไปแล้ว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  ในหลุมโอ้ตัวใหญ่โอ้ปลาเบ็ดปลาเบ็ดปลาเบ็ด โอ้ปลาเบ็ดก็มีอยู่ในหลุมอ่ะโอ้ สุดยอดเลย ปลาเบ็ดปลาเบ็ด
เบ็ดเข้าหลุม
เออปลาเบ็ดเข้าหลุมโอ้หมานหมานครับผมเอา ลองดูสิ ปลาเบ็ดอยู่ในหลุมเฉยป่ะ นั่นโอ้เรียนใส่เลยป่ะ เอาเอาเอา ดึง ทื่นทื่น
จังตึง
โอ้กล้องก็สิเหมือนมันหอน อมมิดอมมิดโอ้โหเอาเก็บแต้มกันครับผมเก็บแต้มเรื่อยๆพุ่นอาจารย์เปียกเอามาอีกแล้วอีกแล้ว อยู่ในหลุมครับผม นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น อยู่ในหลุมอยู่ในหลุมนี่ตอดควายเถอะ เงี้ยมันหน่อย ตรงนี้เปลี่ยนเงี้ยมันเหมือดคักแล้วมันเหลียแต่ดวงเบียดแจกแสกอยู่ เบ็ดไงป่ะเบ็ดไง โอ้ป่ะเบ็ดไงในหลุมมา เอาละบัดนี้หมันแล้วฮะ เช้าชื่อนี่แหละที่นี่พี่น้องมันนี่คือแล้วมันอยู่ในหลุม ผมค่อยจอดไปเรื่อยๆ หยอดจากหลุมนี่ไปก่อนนี่ นี่สองสามหลุมไปนี่ หยอดไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อย หมานแท้แล้วที่นี่ หือใส่เงี้ยก่อน หือ ทื่นเห็นแต่ที่โตโต หยอดน้ำหลุมได้การครับผมได้การเอาแม่จัดเปียกเอิดโตโต วันนี้ตกปลาในหลุมครับผม ตกปลาในหลุม เอาหลุมนี่มันตอดอยู่ที่มันหันเลย อ้าวคือว่าหมาน้ำมูอ่ะ
เปลี่ยนยุทธวิธีดิ
อืม
มาแต่ใหม่เรามันจำได้
โอ้บ่มีครับนี่สองหลุม มีอยู่ออกไปแล้วมั้ง เอามาที่นี่เบ็ดเอาหยอดเอาเลยวะ <laughs> ไม่ต้องใช้คันครับผม เอา ไม่ต้องใส่คันทั้งนั้น พูดนะดึงเอาดึงเอาโอ้โหตุลุด ไม่ต้องใส่คันเบ็ดครับผมเอา อันนี้ไปแล้วครับผมโอ้ย เบิ่งแต่คนเอื้อของเจ้าของดึงลากไหมโอ้ยเอาไหมไหม เนี่ยเนี่ยโอ้เอาอีกแล้วพูดปื๊ดมีแต่แบงไงเนี่ยโอ้ไงหลุมอ่ะ เออแบงไงครับเจ๊ เอาเอาเบิ่งเอาเอาดีกว่า ทีมงานดับแนวครับผม พักแป๊บหนึ่งครับผมห่อน เอา มาจุดนี้แล้วครับผมอู้โอ้ โอ้ตัว <laughs> หลังจากเบียกเสือมันหนีมันอยู่ตาน้ำนี่ครับผมมันมองน้ำไหลนี่ คือว่าเขามาถึงจุดแล้วนี่ นี่ เรามาถูกจุดแล้วเรามาถูกจุดแล้ว ปลามาเล่นน้ำซอน้ำอยู่นี่ เนาะ จึงกันมาอีกดู หูปลาอยู่ฟังพุ่นไหม ส่วนปุปะมันมีหมอง มองมองซอกเข้าไปเนี่ยหันไปย้อนเอาขี้ขาวเดียวนะอ๋อปลาเบ็ดปลาเบ็ดปลาเบ็ดแท้แบบนี้ อู้ เมียผมไงนี่โอ้ ปลาแดงเป็ดนี่โอ้ เต็มอำเนี่ย เฮ้ยยังวันมั้งหันน่ะ นี่ปลาอยู่หนีดีอ่ะ เต็มมืออันเนี้ย วันปลานิ้นนะรถ ขอพักหลบแดดแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยสู่กันต่อ ถึงยางมาไก่พร้อม ยางมันน้ำก้อนหินลำบาก อ๋อรอลุ้นผลงานรอลุ้นผลงาน ได้หลายแล้วครับ ประมาณสิบยี่สิบแต้มเนาะ ในผู้ละหาหกแต้มตื้มกันเอาตอดแล้วไปแล้วไปแล้วอู้ อู้มีแต่แม่ยังไงครับอู้ ปลากาเกาหลีหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบทางสุรินทร์เขาเรียก ปลาหมอช้างเหยียบปลากา อ่ะเก็บแต้มไปเรื่อยๆมันมัน โอ้ ขนาดหกโมงเรายังแดดเปรี้ยงๆอยู่ สองทุ่มที่เกาหลียังไม่ค่ำเลย เอาเอาเอาปานมาซุ้มอยู่นี่เลีย คือแล้วคือแล้ว มันมาสออยู่หน้ามีหลี นั่นน่ะเอาไหมจันเปียก หูน่ะอู้ย อู้อู้หูน่ะหูน่ะ โอ้ขวาทองตีบ่เอาดิสันขวาทองอ่ะ <laughs> บ่เอาได้ปล่อยดิสันขวาทองอ่ะ คือลากเบียดมาขวาทองนี่คือปล่อยมันนี่คือว่ามันบ่มีอาชีพผู้เสียพูดปลาบ่อนอยู่ตาหนำ เขาที่คอยขยับไปเรื่อยครับจุดนี้เหมือนเขาขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยแล้วเวลากลับก็คือขึ้นทางแง่ยางกลับเลยครับผม เขาจะไปสำรวจว่ามาหม่องไหนก็มาแต่หม่องหลุม เขาคอยไปว่าหม่องไหนจุดมันมีปลา พูดน่ะปลาไหนขึ้นน่ะ เอาเดี๋ยวจานเปียกอ่ะ จานเปียกก็หมันหรอวะโอ้โห อีเหียนน้อยไหม เจออีเหียนน้อยก็ทื่อทื่นเอาไว้ทื่นเอาทื่นเอาเลย โอ้ เมื่อสมก็คันเบ็ดนะ คันเบ็ดน้อยก็ได้ตัวน้อยนะเอาทางนี้เอาอีกแล้ว โอ้ซุ้มอยู่หมองนี่ ซุ้มซุ้มซุ้มพอดีมีหมองนั่งหลบห่มจังหน่อยครับผม ให้มันบดจังหน่อยจังค่อยจะลากกันต่อครับผม นี่ครับผมจึงมาขี่กระตึก เข้ามาหอดมองจุดนี้ละ ย้อนในหลุมครับผม ปานอยู่ในหลุมแล้วนี่ นี่ลองดูนะพี่น้อง ลองดูนะมันอยู่ในหลุมด้วย นั่นนั่นนั่น ปลามันอยู่ในหลุมครับผม <laughs> มันเป็นหลุมนี่ เป็นหลุมเป็นหลุมน้ำตกที่เขาชะลอน้ำนะ ติดแล้วติดแล้วอู้ติดแล้วครับผมนี่ นี่ได้แล้วหนึ่งแต้มครับผม สวยๆเลย เอาเหมือนเขาไปย้อนก็บ่กิน เป็นน้ำข้นบ่ โอ้เอา ฟังนั่นก็ได้แล้วครับผม เออ นี่นะว่าจะย้อนบ่กิน แม่ใหญ่ดีอาจารย์เปียกย้อนโอ้โห เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับผม โอ้แม่นี่ใหญ่ครับที เทียบกันในแม่กับลูกเลย <laughs> ก็ว่าปลาเสียนี่ มันสินั่นก่อนเอา เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับผมเก็บแต้มไปเรื่อยๆ กูหลายแล้วดิ โอ้หลุดหลุดหลุด หลุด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 โอ้หลายตัวนี้ ไปเก็บปลาขวัญมัดดีที่เราอยู่นี่ เดี๋ยวไปย้อนในหลุมอีกครับ เปียกเป็นยังไงเนาะจานเปียกโอ้จานเปียก ไก่อยู่จานเปียก น่าจะอยู่ไกลจังสินะไม่ต้องย้อนไกลหรอก อ๋อ สิมีว่าอยู่เราไกลๆจังสิมีว่ามีมี มีอยู่มีอยู่ อือเขา อืออือโอ้โอ้ โอ้โต เอาเอาเบิ่งของเจ้าของก่อน เอ้ยแม่เอียเหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องตั้งกล้องดีๆก่อน ฮะ โอ้ยแต่แม่ตรงๆแล้วว่ะ เอาคือแล้วคือแล้วเอานั่น เริ่มมาซอยอยู่ป่าผือนี่วะ ไก่หรือเปล่าวะมันอยู่นี่วะป่า อยู่รอหน้าหินนี่มั้งเนาะ อยู่หันอยู่นี่เด้ เงียบเลยไหม เงียบกิ๊บ พูดอ่ะ โอ้ นี่วะเงียมันถือสวะ มันก็ดิ้นอยู่นะเดี๋ยว ฮะ มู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  ไปตั้งกล้องแป๊บเดียวหายเลย หรือว่าอยู่จุดนี้วะ เดี๋ยวจุดก่อน อ๋อ ไม่ตีหุ่นเด็ด คลิป โอ้ยผมยังจะถ่ายคลิปไม่เงียบก็แกะพี่น้อง อ๋อ ก็ไปสรุปผลงานกันครับผม เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ค่ำมืดแล้วครับผมมาเรามาสรุปผลงานให้พี่น้องดูครับผม เอาเก็บไปนะโอ้ได้หลายอยู่ที่พี่น้องกูน่ะเอา กูน่ะ หลายอยู่ที่ปากกาครับผมกูน่ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมนี่ เยอะมากคลิปนี้เยอะมาก คือช่วงนี้อาจจะตกปลาบ่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนครับผม เราจะตกปลาเพื่อไปแช่ฟิตไว้ในตู้เย็นครับผม เพื่อเราจะได้กินตอนหน้าหนาวครับผม ช่วงนี้อาจจะเห็นเบ้านี้ตกปลาเพราะว่าสิใส่เบ็ดใส่ม่องหรือว่าวานแหหรือว่าอิหยังกระสร้างเฮ็ดกับเขาวกับน้ำครับผม ช่วงนี้อาจจะตกปลาบ่อยครับผมที่เกาหลีปลาเยอะมากครับผมเราจะตกไว้กินหน้าหนาวครับผม เยอะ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  อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย